ลูกต่อหนึ่งตัวนะครับ ใหญ่
นิดเดียว
ตัวเล็ก ลูกตัวเล็กสองลูกให้ตัวใหญ่นะ
ตกได้ตัวใหญ่ตกได้ตัวใหญ่
ลูกละ10 บาท
นี่ครับยิงให้ตกยิงตกได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตกได้ตัวใหญ่ตกได้
เล่นได้เล่นได้
เร็ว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 
ได้ได้ครับได้แจกครับได้แจก
ตัวใหญ่นะ
ว่าจะได้ป้าโอ้ย
ให้ตัวใหญ่ให้ตัวใหญ่ครับ ตัวเดียว20ตัว50 บาท
ดูนะสวยนะดูดู
เดียวได้เลยครับยิงให้ตก
เลือกครับเลือกเลย
ที่ปลายอย่างเดียวเลยที่ลูก
เดี๋ยวพี่
เจ้าของกล้องมายิงเองเลยคนดู
ก่อน
อำเภอใจอำเภอใจเนาะโอเค
ดูนะ
สามลูก
ให้ลูกบอลให้โดนกระดานสีขาวนะครับแต่ให้ลูกบอลนี้ให้กล่องสี่เหลี่ยมเลย
เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ไม่ได้ตุ๊กตา
ลูกละ20 บาทสามลูก50ครับเล่นได้นะครับยิงกระป๋องยิงกระป๋องครับขอแค่โดน
เข้าอย่างนี้
โดนกระป๋องเลือกนะฮะโดนกระป๋องเลือกตุ๊กตา
10 บาทนี้ไม่ได้ลอง
ขอแค่โดนขอแค่โดนนะโดนได้แจกเลยนะโดนได้แจกโดนได้แจกครับขอแค่โดนอย่างนี้ที่เสียงปิ้งไม่เลือกตุ๊กตาทันที ขอแค่โดนขอแค่โดนสามลูก50นะใครอยากได้ตัวใหญ่กรุณาซื้อ50 บาทเด้อ มันจะมีสิทธิ์ลุ้นตัวใหญ่กันเลยสามลูกนี่ยิงไม่ติดกันก็ได้
ดูที่
บอกเลย
ตรงนี้เลยจริงๆนะผม
ได้แจกได้แจก
ให้โดนกระดานสีขาวเริ่มแสงออกไปให้โดนกระดานสีขาวแล้วนี่กล่องสีแจกครับ
ได้แจกได้แจกเลยนะ
ลูกละ10 บาท
ได้เลยนะ ครับได้แจกครับได้แจกครับ
ว่ายไงยัง
ลูก20 บาทเด้อสามลูก50ครับ
ตัวใหญ่เลยนะเป็นได้เลยนะครับ
เป็นไงครับตามอำเภอ
10 บาทจ้ะ
อำเภอใจ
ไม่ใช่ครับ
อย่างเนาะครับเนาะ
เอาอีก
นะครับผม
เรียบร้อยไม่โดนแล้วกัน
ครับผม
ไม่เฉียดสักอัน
ดูนะครับ เดี๋ยวให้โดนกระดานสีขาวแล้วมันเริ่มแสงสี
ได้ครับ
ครับนะ
เขาแจกอะไร
ลูกนี้ตุ๊กตาเนี่ยลูกละ10 บาท
มันเป็นอะไรนะ
ยิงตกได้ตัวใหญ่ยิงตกได้ตัวใหญ่
ครับผม
ตกได้ตัวใหญ่
เรียบร้อยนะ
10 บาทครับเข้ามาเลยนะ อีกพลังพลังคนสาวสวย
ช่วยช่วยช่วย
เลยนะ
ยังไม่โดนนะยังไม่โดน
เอาหมดที่เลยนะ
ลูก20 บาทสามลูก50ครับขอแค่โดนโดนแจกโดนเลือกนะโดนแจกโดนเลือกเลย ลูกเดียวได้เลยนะฮะขอแค่โดนโดนไหมโดนไหม
ผู้ชาย
แจกไหมแจกไหม โดนแจกโดนแจกครับขอแค่โดนขอแค่โดน
ครับผม
โดนได้แจกโดนได้เลือกเลย
เรียบร้อย
ไม่เนาะ โอเค
เรียบร้อยเจ๊งเจ๊ง
ครับผม
เดี๋ยวมาเริ่มสนุกใหม่
จ้าจ้า
อย่าลืมไปติดตามช่อง
ครับผมครับผม
บรรยากาศ
ครับเดี๋ยวผมติดตามให้ครับ เล่นได้เล่นได้เลยครับ
โอเค ไม่สนุกสนุกครับทุกคนไม่ซีเรียส
นั่งกันก่อนเลยนะครับเลือกนั่งกันก่อน ไปนะครับ
ปลาโป่ง
ผ่านมาเชิญครับ
แจกตัวใหญ่นะครับทุกรอบนะครับทุกรอบ ทุกตานะครับ
เดี๋ยวพี่ชินจะกลับมาซ้ำอยู่นะครับ หนังกระติกนี่ มันหาพิกัดแล้วมันไม่ยากหรอก บิงโกก็ยังมีคนเล่นอยู่เรื่อยๆนะ
ปาได้ค่ะคุณพี่ นี่แบบนี้
ไม่ทำงาน
แค่นี้หนึ่งตัว นี่ตัวเองให้ลอง อีกทีหนึ่งไม่เสียตังค์มาใกล้ๆเวลาตัวเองปาตัวเองเอื้อมใหญ่เข้ามาใกล้ๆก่อน
อันนี้โยนห่วงอ๋อ โยนห่วงนะโยนห่วงน่าเล่นน่าเล่น
ครับเชิญนั่งนะครับเชิญนั่งเชิญแวะ
อย่าไปปาตกดิ
โยนห่วงโยนห่วง
แจกตัวใหญ่นะครับบิงโกแจกตัวใหญ่
เวลาตัวเองปาตัวเองเอื้อมมาใกล้ยืนดันขึ้นดันลูกบอลขึ้นไป
ผ่านมาเชิญนั่งครับผ่านมาเชิญแวะ
อย่าไปปาจุดลงอย่างนี้ ดันขึ้นไป
ไกลอยู่นะ
เรียบร้อยแค่นี้หนึ่งตัว
ไกลอยู่นะ
แจกตัวใหญ่นะครับทุกรอบนะครับทุกรอบนะครับ
เวลาปาขึ้นเลย ขึ้นไป ปาได้จ้ะลูกเดียวได้เลยคนสวยลูกละตัว
ทุกตาเลยนะครับแจกทุกรอบทุกตา
อะไรได้นะคะลูกเดียวได้ตัวใหญ่ ลูกเดียวลูกได้ทางร้านค่ะลูกละตัวจ้ะ ให้บอลน้ำมันตกค่ะคุณพี่
ครับมาใหม่เชิญเลยครับ มาใหม่เชิญนั่งกันก่อนเลยครับมาใหม่เชิญนั่ง
ใจเย็นนะใจเย็นนะสี่ตาแล้วไม่โดนสักลูกแรงมากแม่
มาใหม่เชิญแวะ
ปาได้ค่ะ
โตแจกตุ๊กตาตัวใหญ่
ให้ลองปาหน่อยคุณพี่ให้ลองดี
ใครว่างเลือกนั่งกันก่อนเลยนะครับเลือกนั่งกันก่อน
ให้ลองดีไม่เสียตังค์ไม่เป็นไรให้ลองให้ลอง
โยน
นี่เอาดิเอาดิ
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนดีกว่า
ให้ลองให้ลองปาได้จ้า
คนก็เล่นเยอะนะตรงโซนเนี้ย
จ้า
เลือกแบบได้มาดูตัวอย่างนะบิงโกเล่นง่าย4 ตัว 20จ้าแถวไหนก็ได้มุมไหนก็ได้
ปาได้ครับพี่ลูกเดียวได้เลยแต่ตัวใหญ่แต่ลูกละตัว
จะเรา
ลูกเดียวเลือกได้ทางร้านตัวไหนก็
จ้า
ได้พี่ชายได้ครับแต่ตัวใหญ่ก็พี่ให้ตัวใหญ่นะครับได้แต่ตัวใหญ่เลยตัวไหนก็ได้เลือกได้ทางร้านค่ะคนสวยเอาใหม่
ป่าได้เล่นได้นะครับป่าไม่ปักแบบตัวใหญ่ครับดอดดูได้เลยนะ
ยิงปืน
ดอดดูได้เลยนะดอดตัวนะป่าไม่ปักนี่ตัวใหญ่เลยนี่ มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว มาแล้วไม่ปักตัวใหญ่นะไม่ปักตัวใหญ่นะ บอกเลยตัวใหญ่บอกเลยตัวใหญ่
ไม่มีคนเล่นเลยครับทุกคน เพราะอะไร
เอาทุกท่านดูก่อนมาไม่ปักได้เลย
เพราะไม่มีคนให้หรือเปล่าก็เลยไม่ค่อยมีคนเล่นกัน
แจกตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไซส์จัมโบ้กันเลยจ้ะ
จัมโบ้จัมโบ้ ร้านปลาไม่ปักน่าจะเห็นเท่าที่เห็นดูน่าจะประมาณ2 ถึง 3 ล้านนะครับ อ้าวหมดแล้วไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนดีกว่าพี่ชินหิวมาก ไม่รู้จะมีแรงเดินหรือเปล่านะครับทุกคน นี่ถ่ายกันยาวๆเลยรันยาวๆเลย หรือจะกินตรงนี้ไม่รู้ มันเป็นดอกเบอร์ แจ่มหรือเปล่า ข้าวก่อนดีกว่านะทุกคน หรือจะเดินไปกินข้างใน กินข้างในดีกว่าหรือเปล่า คนมันเยอะ คนมันเยอะ อันนี้ก็เป็น เค้ก1 ชิ้น60 บาทโอ้ถูกนะ ชิ้น60 บาท โอ้จะโซนไหนดี ไปข้างในดีกว่าทุกคน ไปข้างในดีกว่า แล้วก็ โดนัท โอ้ กล้องเริ่มร้อนแล้ว โอเค ตรงนี้รถไม่ค่อยติดนะครับตรงนี้ อันนี้ไง ขนมครับขนม ขนมไดฟุกุ ฟุกุฟุกุ ไปโซนข้างใน น่าจะมีอะไรกิน อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้แบตลดไปแล้วขีดหนึ่ง ก็จะกินร้านกันแบบยาวๆกันเลยนะครับก็เดี๋ยวมาดูข้างในว่า จะมีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่าแต่จริงๆอยากจะไปดูบ้านโบราณอ๋อน่าจะอยู่ข้างในครับบ้านโบราณใช่ละ เดี๋ยวเราไปเดินไปดูบ้านโบราณกันเลยนะ อยู่ตรงนี้อยู่โซนนี้ โอเค เป็นเฮือนนะครับเป็นเฮือนเฮือนภาษาอีสานก็คือบ้านนี้นะครับ อ๋อ ไทยเซ็นทรัล นะครับ เดี๋ยวพาดูบ้านเก่าๆโบราณโบราณนะครับทุกคนสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูก่อนครับ แพนกล้องให้ดูก่อนโอ้ นี่ครับ บ้านคนภาคอีสานสมัยโบราณจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็นแบบ2ชั้นนะ จะประมาณนี้ มีเรือด้วย มีเรือด้วย เออ สวยว่ะ เหมือนกับเขาทำให้แบบถ่ายรูปกันนะครับ ก็มีขายโซนขายของด้วย ปีนี้จัดใหญ่นะครับ คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย ไม่รู้มีกี่สิบหลังครับ อันนี้คือประตูทางเข้า วิถีไทยบ้านขอนแก่นนะครับ สมัยก่อน เป็นโซนแบบนี้ บ้านสมัยโบราณจะมีตุ่มน้ำ นะครับ ตุ่มน้ำดินเผา นะ มาบ้านก็จะมีที่ล้างแบบล้างเท้าเนี่ยจะเป็นตุ่มน้ำเนี่ย เวลากลับมาจากไร่กลับจากท้องนาก็มากินน้ำ นะครับเดินเข้าไปทาง โอเคเอาไทยซ้ำสูง โอเค
ปีนี้ถือวันที่
ดูฟรีครับ
13 กรกฎาคมแต่ว่าโชคดีรักษาความปลอดภัยกับพี่น้องอาจารย์พรชัยพิธีกรคนพิธีกร
เดี๋ยวเดินไปดูนิดนึง เขาโชว์ งูจงอาง
นะคะถืองูกัดนิ้วสี่ ตอนนี้นิ้วงามงามงอหลอกหอกเลย นี่คือชีวิตจริงเบาให้ฟังกับพี่น้องเนอกการแสดงโชว์อันตรายเขาก็เลยโชว์โดนบ่ได้ผ่านไปแล้วสองคู่ คู่ที่สามรอบนี้จะมอบหน้าที่กับพระเอกหมู่บ้านงูจงอาง นักแสดงที่สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกในการจูบหัวงูจงอางขณะงูแผ่แม่เบี้ย ใครทำได้เยอะที่สุดจะรับรางวัลชนะเลิศระดับโลกนะคะ นักแสดงคนนี้เขาไปทำการแสดงอยู่ที่ลานน้ำพุพิพิธภัณฑ์ริบลี่ศูนย์การค้ารอยัลพลาซ่าพัทยาใต้ เขามีนามว่าทองคำลูกทองชัยนักชกยอดกตัญญูวัย 61 ปี มิสเตอร์ทองคำลูกทองชัย 61 years old เอาเลยค่ะ
นั่นแน่มีเต้นโชว์ก่อนนะครับ
โอ้โห
ก่อนขึ้นชก
นี่คือแชมป์โลกในเมืองไทย
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
เล่นกับงูมาตั้งแต่ปีพศ 2538 มีโอกาสนะคะไปถ่ายสารคดีวิถีชีวิตชุมชนคนเลี้ยงงูงูเลี้ยงคนของบริษัท National Geographic จำกัด
มีวอร์มก่อน ก็ถือว่าสร้างสีสันนะครับทุกคน
ในปี 2544 แล้วก็คว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกปีแรกนะคะวันที่ 8 ตุลาคม นะคะพศ 2549 ได้รับเกียรติจากบริษัท Ripley World Record คว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกสามารถจูบหัวงูจงอางได้ถึง
อาจจะดูแบบ
19 ครั้ง 19 ตัวทำลายสถิติเก่าที่ชาวอเมริกันทำไว้แค่ 11 ครั้ง 11 ตัวเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคว้ารางวัลชนะเลิศระดับโลกรับประกาศนียบัตรทองคำจาก Ripley World Record แล้วก็ลงกินเนสบุ๊กเรียบร้อย มีโอกาสไปโชว์อยู่ที่ต่างประเทศ 2 ประเทศด้วยกันในปีเดียวประเทศสิงคโปร์ที่ประเทศไต้หวันด้วยนะคะ แล้วก็ในปีพศ 2555 เขาไปโชว์อยู่ที่ประเทศอิตาลี ไปพิสูจน์ความสามารถอีกครั้งใช้เวลาเพียง 3 นาทีสามารถจูบหัวงูจงอางได้ถึง 34 ครั้ง ทำลายสถิติตัวเองที่ทำไว้เมื่อปี 49แล้วก็สร้างสถิติใหม่ให้กับวงการมวยงูจนเขาได้รับฉายาเจ้าของสองส
นั่นแน่มีหมัดเมามีหมัดเมา <laughs> มีหมัดเมาด้วยนะไม่ธรรมดา
สองสถิติโลกนะคะ หรือว่าแชมป์โลกสองสมัย ไปทำการแสดงโชว์ที่ไหนถ้าถูกจ้างไปค่าตัว60,000 บาทต่อ1 เดือน
โอ้
แต่ว่าเราได้หมื่นเดียว
โอ้
อีก50,000พิธีกรได้ <laughs> เบาเล่นซื่อๆกับพี่น้องเอาแล้วก็โยกกระยับคู่ต่อสู้จงอางไฟขวัญใจชาวใต้สายพันธุ์ที่พบมากทางภาคใต้ของประเทศไทยนะคะ ปัจจุบันพบมากที่สุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นี่คือการแสดงโชว์เชิดงูขึ้นกลางอากาศ เอาเลยค่ะตอนนี้คุณผู้ชมถ้างูจงอางมันนิ่งนะคะ จะมีลักษณะที่สวยงาม รอบนี้จะนิ่งหรือไม่เมื่อกี้ได้นิดนึงเนาะ โอ้โหนอนแสดงโชว์เลยบอกโอ้โอ้โอ้เอาละค่ะถ้างูจงอางมันแผ่แม่เบี้ยตั้ง นิ่ง สวยงาม สุดยอดการแสดงโชว์โชว์ได้ไหมในรอบนี้ นิ่งแล้วค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นิ่งแล้ว สุดยอดการแสดงโชว์ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทองคำด้วย อย่าให้มันฉกลงมาเด้อถือวางขาเด้นั่นห้ามผิดบ่ได้ตัดทิมอย่างเดียวสูญพันธุ์แน่นอนเลย เออโอ้โห นี่คือการแสดงโชว์ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะคุณผู้ชม ห้ามลอกเลียนแบบกลับไปถึงบ้านไปเห็นงูกินปลางูตายแหเอาว่าเชิดทั้งสี่บ่ได้เด้อ อันตราย very dangerous อันตราย King Cobra Fire is yellow King Cobra sex smell happy face นี่คือการแสดงโชว์ความสามารถหนึ่งเดียวในโลกที่ทำได้ เอาแล้วก็คุณผู้ชมโอ้โหว้ายโอ้ยมาเด้อคนเอ้ยข่อยคือห้องแห้งแท้ เออข่อยกระตื่นเนาะ <laughs> บ่คุณเด้อกับพี่น้องบ่คุณด้วยอ่ะท่านี้ก็สวยงามเห็นไหมนิ่งเลยโอ้โหสบตาของคุณผู้ชมปิ๊งปิ๊งเลยสุดยอดการแสดงโชว์อ่ะตบมืออีกเทื่อหนึ่งผู้ใดตบมือดังๆขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเลยงวดสิมานี่เอา เออเอาแล้วค่อยๆเริ่มมีมูแล้ว <laughs> โอ้โหเห็นไหมคะสวยงามมากเลยงูจงอางก็หันหน้าไปทางนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศแต่ฮะนี่ โอ้ยเอาหันมาหาชาวไทยแน่หันมาตั้งเพตั้งเพสั่งบ่ได้เด้อกับพี่น้อง เพราะว่าเขาจัดเป็นสัตว์ที่มีสมองน้อยสั่งงานไม่ได้ นี่เป็นชีวิตธรรมชาติของเขา ทุกอย่างจะขึ้นอยู่กับชีวิตธรรมชาติ ถ้าเขาหงุดหงิดเขาฉกลงมานี่สูญพันธุ์ได้เลยนะท่านี้นะ เห็นไหมคะ แล้วรอบนี้นิ่งได้นานด้วย โอ้โหสุดยอดการแสดงโชว์เลย เหมือนเราก็ฝึกเขาได้ แต่จริงๆแล้วฝึกไม่ได้ค่ะ นี่เป็นชีวิตธรรมชาติของเขา เอาแล้วก็ความสามารถของทองคำลูกทองชัย สามารถโชว์กับงูจงอางได้งูเห่าก็โชว์ได้นะคะ นี่ค่ะถือว่าสุดยอดการแสดงโชว์พระเอกของเรา เอาแล้วค่ะ ชมท่าสวยงามไปละ ตอนนี้เรามาชมท่าดูเดือดกันบ้าง ตอนนี้โอ้ย แค่ต่อยสายเบาๆเลยสปริงตัวฉกหลอเลยแล้วอยู่กลางอากาศเลยฉกมาฉกแล้วดึงหางเอาแล้วก็สะกิดเบาๆอีกรอบจงอางแลบลิ้นแบบฉกยังไม่โดน ตอนนี้ก็ตั้งเอ้ยโอ้ยเสียจังหวะนิดนึงทองคำโยกก็ไปหาใหม่ทองคำดึงหางเอาแล้วก็ทองคำจะทำยังไงกับคู่ต่อสู้เชิดขึ้นกลางอากาศอีกรอบทำได้หรือไม่เห็นไหมคะจังหวะนี้เขาจะไม่ยอมละไม่ยอมละเห็นไหมแอบไม่ได้พยายามสะบัดตัวแล้วก็แข็งตัวนะคะเอาแล้วก็ต้องโอ้ยฉกมาที่หัวไหล่ด้านซ้ายทองคำต่อยขวาทองคำ คนด้านหลังตึงหางทองคำสะกิดเบาๆอีกรอบ งูจงอางไฟขวัญใจชาวใต้ทำได้หรือไม่ได้หรือไม่โอ้โหตอนนี้ยังสวยงามอยู่กับว้ายเริ่มเกเรและเริ่มเกเรว้ายโอ้ยหน้าผากสนอเนาะ คันถึงหน้าผากไปที่หามผิดเอาเสือกไปมัดคอเด้ออ้ายชอเบรกสต็อป โอ้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องเสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจให้กับทางด้านนักแสดงของเฮานี่คือพระเอกแชมป์โลกคนล่าสุดของเมืองไทยและก็ของโลกกับพี่น้อง
ที่สำหรับผูกเสี่ยวกันนะครับผูกเสี่ยว ใครที่มีเพื่อนแท้ก็จะมาผูกเสี่ยวที่นี่นะครับเป็นประเพณี ผูกเสี่ยวเสี่ยวก็คือเพื่อนแท้เพื่อนรักกันนี่นะครับ ถ้ามีโอกาสใครได้มา ไอ้นี่แล้วเนี่ยมาผูกแขน เสี่ยวแล้วเนี่ยถือว่าจะเป็นเพื่อนรักเพื่อนตายกันเลยนะครับ ไดโนเสาร์ วันนี้ไม่ขยับนะครับสงสัยก็ปิดสวิตช์แล้ว